ส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการศึกษาคือการส่งเสริมกิจกรรมและโครงการให้กับนักเรียนในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล กิจกรรมครูตู้สัญจรเป็นกิจกรรมที่ติดตามความก้าวหน้า การขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งพลเอกสุทัศน์ กาญจนานนท์กุลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานในการเปิดงานครูตู้สัญจรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ
คือโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน 3เพื่อ
70 ปี ที่โรงเรียนวัดหน้าเมือง อำเภอเมืองสตูล โครงการครูตู้หรือโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ต้องการกระจายโอกาสทางการศึกษา ให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลนครู ให้ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน จากการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐาน จากโรงเรียนวังไกลกังวลไปยังโรงเรียนปลายทาง และยังมีการเปิดช่องทางการสื่อสารระหว่างครูและนักเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการห้องเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงในปีการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่งมีทั้งหมด 8 โรงเรียน พร้อมกันนี้ยังมีการประกอบพิธีรำลึกพระคุณครู เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาของนักเรียน ในโรงเรียนที่จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมปลายทางแด่ครูต้นทาง ครูโรงเรียนวังไกลกังวล สำหรับโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สามารถคลี่คลายปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูสอนไม่ครบชั้น ครูสอนไม่ตรงสาระวิชา ทำให้นักเรียนได้ความรู้มากขึ้น ให้โอกาสทางการศึกษาจนเกิดความเท่าเทียม การเรียนการสอนมีคุณภาพ ส่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนของเด็กในโรงเรียนขนาดเล็กสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นที่พอใจของประชาชน